ที่บอกว่าความอยากนี่มันเป็นกิเลสหรือตัณหาอะไรสักอย่าง แต่ว่าถ้าเราตั้งว่าความอยากว่าเราอยากจะจะได้มรรคผลอย่างน้อยที่สุดโสดาบันในชาติภพนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นความอยากที่เป็นของกิเลสหรืออะไรที่พระพุทธพุทธองค์ได้ได้ตรัสอะไรไว้บ้างไหมเจ้าคะ
เป็นแต่ต้องอาศัยก่อน
เป็น
พระองค์เป็นกิเลสนะความอยากเป็นกิเลสหมดนะ แต่ต้องอาศัยตรงนี้ก่อนพระองค์เรียกว่าธรรมาราโม มีธรรมเป็นที่มายินดี ถ้าโยมไม่มีธรรมเป็นที่มายินดีโยมจะหลุดออกจากสังสารวัฏอย่างไร นะ ปหานาราโม มีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดี นะอัพยาปชาราโมมีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี นะ นิปปปัญจาราโมมีการไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดี ต้องยินดีในเรื่องเหล่านี้ก่อน ธรรมะทั้งหมดเนี่ย <coughs> พระศาสดาบอกถึงวิมุตติแล้วโยนทิ้งหมดนะ ธรรมะที่พระองค์สอนเนี่ยโยนทิ้งหมดเหมือนกัน เปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนเรือ ที่อาศัยในการข้ามฝั่งแม่น้ำฝั่งนี้มีอันตรายฝั่งนี้ปลอดภัย นะ ก็ต้องใช้เรือแพข้ามฝั่งไปเธอต้องรวบรวมหญ้าและไม้แห้งแล้วเพียรไปด้วยมือและเท้าทั้งสองข้าง นะ เพราะฉะนั้น เมื่อถึงฝั่งโน้นแล้วเนี่ย พระองค์ถามสาวกว่าเธอจะแบกเรือแบกแพขึ้นบนหัวทูลบนบ่าไปด้วยไหมไม่มีใครทำทำยังไงกับเรือบอกก็โยนทิ้งไว้ตรงนั้นเหมือนกัน ถึงวิมุตติแล้วธรรมะทั้งหมดโยนทิ้ง นะอาศัยเป็นเพียงเครื่องให้ถึงที่หมายเท่านั้น